เจนจิสู้เสมอค่ะ แล้วคุณล่ะคะ สู้ไปพร้อมๆกับเจนจิกันไหมคะ สู้ที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆที่เกี่ยวกับธรรมะสองภาคนำมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ คำว่าปาฏิหาริย์แก้อัปมงคลให้เป็นมงคลในชีวิตได้ค่ะ ในปรากฏการณ์ทั้ง 5 ที่เจนจิเล่าอยู่บ่อยๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์ เทพเทวดา และอำนาจลึกลับซับซ้อนนี่ล่ะค่ะ ตัวปาฏิหาริย์เขาอยู่ในลำดับที่ 3 แล้วทีนี้เราจะแก้อัปมงคลด้วยการสร้างปาฏิหาริย์ได้อย่างไร แน่นอนค่ะ ทุกคนย่อมไม่มีใครต้องการคำว่าความเป็นอัปมงคลในชีวิตกันใช่ไหมคะ แต่เราสามารถแก้ให้เป็นมงคลได้ โดยใช้ปรากฏการณ์ตัวที่ 3 ที่เรียกว่าปาฏิหาริย์แปลว่าตอบโต้ตีกลับเนี่ยล่ะค่ะ มาเปลี่ยนให้เป็นมงคลได้ และมันสำคัญอยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจในความตื้นลึกหนาบางของคำว่าปาฏิหาริย์ได้ครบถ้วนกระบวนความได้ขนาดไหนค่ะ คลิปนี้เจนจิขออนุญาตมาขยายความกับคำว่า ปาฏิหาริย์ที่เป็นปรากฏการณ์ตัวที่ 3 กันอีกสักนิดนึงนะคะ ขอย้ำกันอีกรอบค่ะว่า คำว่าปาฏิหาริย์แปลว่าตอบโต้ตีกลับ มันจะตอบโต้ตีกลับความเป็นอัปมงคลในชีวิต ก็คือสิ่งเลวร้าย สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายให้หมดอาถรรพ์ไป เพราะคำว่าอาถรรพ์นั้นแปลว่า สิ่งแปลกๆที่ทำให้เกิดความเสียหาย ตีกลับมาให้เป็นมงคลกับชีวิต หรืออีกนัยยะหนึ่งจะใช้คำว่ามหัศจรรย์ก็ได้ ซึ่งแปลว่า สิ่งแปลกๆแต่ให้คุณประโยชน์ แล้วมันก็จะทำให้เราคลายความทุกข์ได้รับสิ่งอันสมความปรารถนา เราก็เลยต้องทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งกับคำว่าปาฏิหาริย์โดยการใช้หลักทั้ง 5 วิชา ที่เจนจิก็เคยเล่าไปแล้ว แต่วันนี้ก็จะขอทวนที่มีตรรกะ จิตวิทยา ปรจิตวิทยา ปรัชญา และอภิปรัชญา นำมาประกอบการทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งกับคำว่าปาฏิหาริย์ นำมาประกอบการทำความเข้าใจให้ถูกต้องโดยใช้เหตุและผล ถึงแม้ว่าจะนำเอาปาฏิหาริย์มาใช้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างล้ำกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิดไปสักนิด แต่ก็ไม่เกินความสามารถไม่เกินสุดวิสัยของความเป็นมนุษย์กันหรอกค่ะ ที่เราจะสามารถเรียนรู้ ให้ถูกต้องและมีเหตุผลกันได้ เพราะถ้าเราทำจิตให้ว่างนะทำจิตให้สงบ วางใจให้เป็นปกติกลางๆ โดยการลดความโลภลงมาสักนิดนึง ลดความโกรธลงมาอีกสักหน่อยนึง และลดความหลงลงมาอีกสักเล็กน้อย เราก็จะเริ่มจิตสงบ และจะเกิดสติปัญญา พร้อมทั้งลดสิ่งปิดกั้นจิต ที่เรียกว่านิวรณ์ห้า มีกามฉันทะ พยาบาทอาฆาต หดหู่ง่วงงุ่น ฟุ้งซ่านรำคาญ และลังเลสงสัยค่ะ เพราะทั้ง5ประการนี้ล่ะค่ะ ที่เรียกว่านิวรณ์ มันเป็นตัวปิดกั้นจิต ชนิดที่ว่า ร้ายกาจที่สุดเลยล่ะค่ะ มันเป็นตัวที่ทำให้จิตเราเนี่ยไม่สงบ จนเข้าไม่ถึง ในวิชาการทั้ง5โดยเฉพาะปรัชญาและอภิปรัชญาที่เราจะมาขยายปาฏิหาริย์นั่นเอง นี่แหละค่ะ เป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ ในการปิดกั้นตัวปาฏิหาริย์ไม่ให้เกิดกับตัวเองกันล่ะค่ะคุณ และถ้าคุณหมั่นฝึกฝน หมั่นฝึกฝืน ทำพฤติกรรมให้ดี ให้เหมาะสม โดยใช้เหตุและผล ฝึกจิตให้บริสุทธิ์อยู่เป็นนิจ ไม่ต้อง 100% หรอกค่ะ เพราะเจนจิพูดอยู่เสมอๆว่า อย่างไรเสียเราไม่ใช่อรหันต์ เราไม่ใช่โสดาบัน เรายังอยู่ในโลกิยะเป็นผู้ครองเรือนอยู่ เราทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วค่ะ ปาฏิหาริย์เนี่ยแหละค่ะ ปรากฏการณ์ตัวที่3 จะมาช่วยแก้สิ่งที่เป็นอัปมงคล ให้เปลี่ยนเป็นความเป็นมงคลในชีวิตแน่นอน แน่เห็นไหม เอาจริงๆนะคะ มันไม่ได้ยากเลยค่ะคุณขา ถ้าคุณนำสิ่งที่เจนจิ เล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆอยู่สม่ำเสมอนำไปคิดพิจารณาไตร่ตรอง กันอยู่บ่อยๆ อย่างที่เจนจิย้ำเตือนอยู่เสมอๆ ไม่ใช่เป็นการย้ำคิดย้ำทำ เพราะสิ่งที่เจนจินำมาบอกต่อและแบ่งปัน เป็นเรื่องราวดีๆ ที่มีประโยชน์กับคุณอย่างมหาศาล ฟังกันไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะยังไม่เข้าใจในช่วงแรกๆ เจนจิจะมาย้ำให้ฟังกันบ่อยๆ ถ้ามีโอกาส มีเวลา เพียงแต่ว่าขอให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านได้โปรดติดตามเป็นกำลังใจ เจนจิจะได้มีพลัง มีแรงกาย มีแรงใจที่จะ สรรสร้าง นำสิ่งดีๆมาฝากแด่ทุกๆท่านสม่ำเสมอมิได้ขาด ถ้าฟังกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ รับรองค่ะ แล้วถ้าคุณปฏิบัติตามที่เจนจิ นำมาแบ่งปันและบอกต่อชีวิตของคุณ มีความเป็นมงคลในชีวิตแน่นอนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ